เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะไป ไล่เรียงดูสิบเอ็ดคนแรกของทั้งสองทีม ไปดูสิบเอ็ดคนแรกครับเริ่มจาก เจ้าถิ่นครับนครปฐมยูไนเต็ดผู้รักษาประตูครับเกียรติศักดิ์ชาวดอนแผงหลังสี่คนครับเมทัศน์บรพนิชการธีรณัฐเริงสมุทรอาเมฮอสเซนเนมาติและเออร์เนสโตครับ มาดูพัทยายูไนเต็ดกันบ้างครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูวรุษวงศ์สมศักดิ์แผงหลังสี่คนพรัญยูอุปละคริสโตเฟอร์เรเยสณรงค์ฤทธิ์บุญสุขกัปตันทีมและกรวิทย์วงไกร
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เกมเริ่มครับเป็นพัทยาครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา ครับ กองพบครอสเข้าไปแล้วโดนมงสกัดออกมาพีมาพบครับมงได้แล้วอัดเข้ามาจังหวะนี้ไม่ดีครับ ยังมงกันอยู่ อูตาโวอาปิสวอชิงตันโดนเตะแต่ว่ายังได้อยู่แล้วพลิกยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นวอชิงตันบันดาวครับซัดให้พัทยาออกนำ
ให้ดูอีกครั้งครับคือบ่งไม่ดีของภูมิพัฒน์นะครับแล้วสุดท้ายบอลกระดอนมาเข้าทาง ฝืนจริงลูกนี้ยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับบทสิทธิ์ครับเกียรติศักดิ์ชาวดอน เนี่ยมีถ้า ล้มไปก็อาจจะได้ฟาวล์นะครับที่เออร์เนสโตเข้ามาสกัดแล้วเนี่ยครับฝืนยิงโอ้โหยัดเสาแรก เสียท่าเลยครับเกียรติศักดิ์ชาวดอนเนี่ยครับ
แต่ว่าฝั่งนครปฐมเหมือนจะไม่ยอมครับ
อืมบอกว่าโดนแขน
อืม เช็คกันอีกทีหรือเปล่าดูเอง
แต่ scoreboard
ไม่เป็นไรเช็คอีกทีหนึ่ง
อ่าเช็คอีกทีแล้วกัน
เช็คอีกทีได้ เอาชัวร์ไว้ก่อน
กราฟิกผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้กันได้ฟ้องว่าโดนแขนนะครับ
อ่า ครับ
มาดูไปพร้อมกันเพราะว่าจังหวะเมื่อสักครู่นะก็เร็วมาก โดนหรือเปล่า อื
อืม
ม
อกหรือเปล่าเหมือนแบบพุงพุงหน่อยเปล่า
โอ้โห <laughs> ครับ
แต่มุมนี้มันน่าจะชัดสุดแล้วมั้งใช่ไหมด้านข้างไม่น่าเห็นนะ
ใช่เพราะว่าตัวจะโดนบัง
ตัวจะบังใช่ แต่เหมือนแขนของ
อ้าวโอ้โหดูดูดูเร็ว
ดูแป๊บเดียวด้วยเออดูแป๊บเดียวด้วยอ้าวเดี๋ยวดูครับผู้ตัดสินว่ายังไง
ดูเร็วด้วยครับ
after review ครับให้ครับโอเค คอนเทนต์จัดครึ่งแรกมาแล้วครับตอนนี้นิติธร นิติธรเปิดไปตัวไกลกาปิสกระดกลูกนี้ สองศูนย์ ครับโอ้โห เรียบร้อยครับพัทยาออกนำห่างไปแล้วครับ อ้าว
อ้าวมี
มีนกหวีดยาวเดี๋ยวยังไง ล้ำหน้าเหรอ
โอ
โอ้มีธงครับลูกนี้
้ อ้าวมาดูกันครับล้ำไม่ล้ำโอ้โห
โอ้โห
ตีเส้นแน่ๆครับ
ตีเส้นแน่ๆ
นิติธรเปิดแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่มีปัญหานะครับจังหวะเข้าฮอสของกุสตาโวอาปิส
นี่ครับโอ้หัวไหล่ครับหัวไหล่
โอ้โหเป็น ไหล่ของนิติธรศรีประมาณนะครับที่เหลือไปก่อน นี่นะครับเส้นสีแดงอยู่สูงกว่าเส้นสีน้ำเงิน
ครับนิดเดียวครับ โอ้ฟาวอีกแล้วครับ เป่าไม่ฟาวจบแล้วตรงนี้
<laughs>
จบเกมสี่สิบห้าทีแรกนะครับนครปฐมยูไนเต็ดตามหลังพัทยายูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับกลับมาเล่นกันต่อครับ นครปฐม ต้องเร่งเพื่อที่จะตีเสมอให้ได้ก่อนกับพัทยาซีซั่นนี้ต้องบอกว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับ แปดนัดสามประตูดูลูกนี้ก่อนครับ นพเก้าลากเข้ามาแล้วยิงเองจังหวะนี้โอ้โหโดนสไลด์บล็อกออกไปได้ครับ
เซฟแรกของวรุษวงศ์สมศักดิ์ครับในเกมนี้ เนี่ยหลุดมาดูอีกครั้งครับ โอ้ณรงค์ฤทธิ์พลาดนะครับแล้วนพเก้าเนี่ย ลากจี้เข้าไปข้างในมีขออยู่นะครับแต่ว่าเลือกที่จะยิงเองติดขาวรุษครับ
นพเก้าหยอดเข้าไปที่บูกินยองมงตั้งมาจังหวะนี้บอลแรกไม่ดีภูมิพัฒน์แต่ยังล็อกแล้วปาดเข้ามาในมาติยิงเรียบร้อยครับ แต่เหมือนจะมีเสียงนกหวีดหรือเปล่าไม่มีแล้วตอนนี้หนึ่งหนึ่งไปแล้วครับ
โอ้โหได้ผลครับหมากนี้ของโค้ชธงเอาเนมติมายืนเป็นศูนย์หน้าแล้วก็ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมได้ครับ ประตูที่สี่ของอาเมอเซนเนมาติแล้วด้วยครับให้กับนครปฐมเนี่ยครับ โอ้ทีเด็ดจริงๆครับ นักเตะชาวอิหร่าน
เซนเตอร์ที่เป็นดาวซันโวของทีมครับ อามีฮอเซน
สี่ลูกนี่คือขึ้นรองดาวซันโวเลยนะครับ
ใช่ครับ
ดูอีกครั้งครับบอลโหม่งตั้งมาแล้วต้องชมภูมิพัฒน์ครับดึงจังหวะไว้แล้วให้กับเนวติลูกนี้โอ้โหไม่มีตัวประกบ อูกึนยองหม่งตั้งมานะครับแล้วเนี่ยครับโอ้โหดึงนี่หลงไปเลยครับแนวรับของพัทยาแล้วก็ หน้าที่ของเนมติก็คือแปรลูกนี้ให้มันตรงกรอบแล้วก็เข้าประตูไปครับ เนี่ยไปรุมภูมิพัฒน์กันสองสามคนครับเนมติว่างแล้วก็แปรง่ายๆเข้าไปครับ
มาครับเจนรงค์ไม่รอแล้วครับ จบเกมครับนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับพัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ครับโดยทีมเยือนนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากวอชิงตันบราดาวนาทีที่สามสิบแปดครับก่อนที่อาเมร์ฮอสเซนนามาตินะครับจะมาทำประตูตีเสมอได้ในนาทีที่แปดสิบแล้วเจ้าตัวมาโดนใบเหลืองส่งท้ายครับไป โวยใส่ผู้ตัดสินว่าทดเวลาน้อยไปหรือเปล่าครับทำให้จบเกมนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับนครปฐมยูไนเต็ด มีเก้าคะแนนจากเก้านัดนะครับยังอยู่อันดับที่สิบหกของตารางส่วนพัทยายูไนเต็ดนะครับวันนี้เก็บเพิ่มได้หนึ่งคะแนนครับเก้านัดมีสิบเอ็ดคะแนนขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่เก้านะครับ